สังขละบุรีซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนขณะที่เกิดความขัดแย้งข้อพิพาทในพื้นที่บ้านไร่อ้อยเมืองพญาตองซูเมียนมาระหว่าง DKBA และ NMSP จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 บริเวณบ้านไร่อ้อยเมืองพญาตองซูเมียนมาซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 3 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีชายแดนไทยเมียนมาเกิดความขัดแย้งกันระหว่างพรรคมอญใหม่ NMSP และกองกำลังประชาธิปไตยเพื่อการกู้ชาติแห่งกะเหรี่ยง DKBA อันเนื่องมาจากข้อพิพาทด้านดินแดนโดยมีกระแสข่าวว่าทั้งสองฝ่ายได้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ที่เกิดความขัดแย้งบ้านไร่อ้อยล่าสุด DKBA พยายามสร้างค่ายใหม่ห่างจากจุดตรวจของ NMSP ในหมู่บ้านบ่อน้ำญี่ปุ่นประมาณ 250 เมตรแม้ทาง NMSP จะพยายามสั่งห้ามการก่อสร้างค่ายดังกล่าวแต่ DKBA ยังคงเดินหน้าต่อไปแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่จาก NMSP รายหนึ่งระบุว่า DKBA มีแผนสร้างค่ายใกล้กับถนนจากด่านเจดีย์3องค์ไปยังบ่อน้ำญี่ปุ่นใกล้กับวัดธรรมวิหารห่างจากจุดตรวจของเราเพียง 250 เมตรเราได้แจ้งเตือนให้หยุดการก่อสร้างแล้วแต่ฝ่าย DKBA ไม่ยอมปฏิบัติตามพวกเขายังคงดำเนินการต่อทำให้เราต้องเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์และกำลังพยายามเจรจากับผู้แทนของ DKBA เพื่อหาทางออก ด้าน DKBA ก็ได้เรียกร้องให้ NMSP ย้ายจุดตรวจออกจากพื้นที่หมู่บ้านบ่อน้ำญี่ปุ่นโดยเร็วที่สุดซึ่ง NMSP ได้ยืนยันว่าได้รับคำร้องดังกล่าวแล้วขณะตลอดเมื่อวานที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าทั้งสองฝ่ายได้เสริมกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งพร้อมทั้งได้มีการสร้างบังเกอร์และขุดสนามเพื่อชิงความได้เปรียบหากมีคำสั่งให้ใช้กำลังล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกามีรายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคงของไทยในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเจรจากันระหว่างผู้นำกองกำลัง DKBA และ NMSP ในพื้นที่เมืองพญาตองซูโดยคาดว่าปัญหาดังกล่าวน่าจะมีการพูดคุยและหาทางออกร่วมกันได้ขณะที่เมื่อเวลา 9:30 น.วันนี้พันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีพันตำรวจโทอรรถพลแพรสะอาดผู้บังคับกองร้อยตชด134สังขละบุรีร้อยโทนำชัยหยาดคำผู้บังคับควบคุมส่วนลาดตระเวนหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าพร้อมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีโรงพยาบาลสังขละบุรีอบต.หนองลูผู้นำชุมชน ชรบ อสม และอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การ ร่วมกันซ้อนแผนเผชิญเหตุสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนบริเวณอ่างเก็บน้ำ 6,000 ไร่ และสำนักสงฆ์เตาถ่าน บ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับผู้หนีภัยการสู้รบตามแผนเผชิญเหตุของอำเภอสังขละบุรี เพื่อซักซ้อมการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน เพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการปฏิบัติ เพื่อความถูกต้องและรวดเร็วในการทำงานหากเกิดสถานการณ์จริงย้อนกลับไปในปี 2019 เคยมีเหตุการณ์คล้ายกันในพื้นที่เจดีย์3องค์ เมื่อ DKBA พยายามสร้างค่ายใกล้จุดตรวจของ NMSP ซึ่งนำไปสู่การปะทะระหว่าง DKBA และกองกำลังปลดปล่อยมอญแห่งชาติ ทั้ง NMSP และ DKBA ต่างเป็นสมาชิกของกลุ่มที่ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ NCA แต่ความขัดแย้งในพื้นที่ยังคงดำเนินอยู่ ขณะที่สถานการณ์บริเวณชายแดนด่านเจดีย์3องค์วันนี้ยังคงปกติ ประชาชนยังคงออกมาดำเนินชีวิตและค้าขายเหมือนทุกวัน เช่นเดียวกับบริเวณด่านศุลกากรสังขละบุรี ชายแดนไทยเมียนมา ผู้ประกอบการชาวไทยและเมียนมา ยังคงมีการส่งออกและนำเข้าสินค้าตามปกติ